ดินแดนแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักเดินทางและพ่อค้าว่าเป็นดินแดนอาถรรพ์ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ปกคลุมจนแสงอาทิตย์มิอาจเล็ดลอดลงมาถึงพื้นดินได้โดยง่าย ที่นั่นมิใช่เพียงแค่ป่าทึบธรรมดา แต่เป็นอาณาจักรของเหล่าสรรพสัตว์ป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เสือโคร่งตัวมหึมาหลายต่อหลายตัว ที่ต่างเป็นเจ้าถิ่นผู้หวงแหนอาณาเขตของตน ณ บ้านดงหวายดินแห่งนี้มีตำนานเล่าขานถึงเสือใหญ่ตัวหนึ่ง เสือตัวนี้มิใช่เสือธรรมดา หากแต่เป็นเสือผู้มีคุณธรรม มีดวงตาสีอำพันที่ฉายแววแห่งปัญญาและความน่าเกรงขาม ขนของมันดำสนิท ราวรัตติกาล แซมด้วยลายพาดกลอนสีทองอาราม ราวกับเปลวไฟที่เต้นระยิบยามต้องแสงจันทร์ เสือใหญ่ตัวนี้เป็นที่รู้จักกันในนามเจ้าป่าแห่งดงหวายดิน